จบเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างนิวคาสเซิลกับวูฟนะฮะ เกมไปเยือนของเราก็จบได้ผลเสมอ 2-2 จะว่าไปก็ต้องบอกว่ารูปเกมมันก็ลุ้นกันทั้ง 2 ฝั่งนะ ต่างฝ่ายต่างก็มีโอกาสได้จบสกอร์กันมาตั้งแต่ในครึ่งแรก จริงๆ ครึ่งแรกก็ต้องยอมรับว่าเราโชคดีด้วยที่ไม่เสียจุดโทษจากจังหวะแฮนด์บอลของบรูโน่แล้วก็มาได้ 2 ประตูจากวิลสันและกลุ่มความได้เปรียบไปก่อนในครึ่งแรก ครึ่งหลังก็ต้องชมว่าทีมของแกรี่โอเนียลเขาก็ แก้เกมมาดีนะครับ แล้วก็มาตีเสมอเราได้ในช่วงประมาณกลางของครึ่งหลัง แต่ว่าจริงๆเราก็มีโอกาสเกือบจะแซงนำเขาได้ หรือเขาก็เกือบที่จะเอาชนะเราได้เหมือนกัน แต่สุดท้ายก็จบด้วย 1 คะแนนอย่างที่บอกไปว่า มาเจอเขาในช่วงที่กำลังขาขึ้นพอดีบวกกับสภาพ ผู้เล่นของเราในเวลานี้ก็ตัวม่วงกันไปหลายคนแล้วนะฮะ ฉะนั้น 1 คะแนนที่ได้มาในเกมนี้ผมก็มองว่าก็ถือว่าเป็นผลที่โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเกมกับแมนยูคงมีการ rotation แล้วก็เดี๋ยวไปว่ากันใหม่ในเกมลีกสัปดาห์หน้ากับอาร์เซนอลนะครับ